เพื่อเปรียบเทียบผลลัพธ์การใช้บริการในแต่ละครั้ง ท่านสามารถเปรียบเทียบบันทึกการตรวจกลับการตรวจครั้งอื่น ๆ ของลูกค้าได้ เมื่อเข้าไปที่หน้าบันทึกให้เลือกบันทึกตามวันที่ที่ต้องการเปรียบเทียบ และสามารถสร้างรายงานส่งผ่านไลน์ได้เช่นกัน นอกจากนี้ในแอปพลิเคชันของเรายังมีหน้าความรู้เกี่ยวกับหนังศีรษะและผิวให้ทั้งผู้ให้บริการและผู้รับบริการได้เข้าไปอ่าน รวมทั้งสามารถเข้าสู่หน้าสินค้าทั้งหมดเพื่อเลือกชมและสั่งซื้อ โดยบริษัท Sentra Smart เราให้บริการครบวงจรทั้งอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ ระบบการตรวจวิเคราะห์และระบบบริหารจัดการส่วนกลางของร้านและลูกค้าอย่างครบวงจร